มัน สิ่งที่เราปฏิบัตินะนะ มันคือการเรียนอภิธรรมนั่นแหละ เราแค่พูดภาษาไม่เป็นพูดภาษาศัพท์วิชาการไม่เป็นเท่านั้นแหละ เพราะสิ่งที่เราเรียนเราเรียน เรื่องร่างกายของเราเรื่องรูป เราเรียนเรื่องจิต เราเรียนเรื่องสภาวะธรรมที่เกิดร่วมกับจิตที่เรียกเจตสิก อย่างความสุขความทุกข์กุศลอกุศลอะไรพวกนี้ งั้นสิ่งที่เราเรียนนั่นก็คือจิตเจตสิกรูป มันก็คือตัวอภิธรรมนั่นแหละ แต่เราไม่ได้เรียนแบบกลางตำราเราดูจากของจริง แต่ต้องดูให้เป็นนะถ้าดูไม่เป็นนะ จิตหลอน เลยคิดว่ารู้โน่นรู้นี่ บรรลุโน่นบรรลุนี่ บรรลุไม่บรรลุดูที่จิตของตัวเอง ลดละกิเลสอะไรได้บ้าง ถ้ายังลดละกิเลสไม่ได้ไม่บรรลุอะไรหรอก บรรลุ อบายภูมิ ลดละไม่ได้ นี่พอไปอ่านตำราอภิธรรมนะอ๋อมันก็เรื่องเดียวกันแหละ แต่เขาเรียน แบบรอบด้านเรียนเยอะเรียนรายละเอียดเยอะแยะ ของเราเรียนจากสิ่งที่เราเห็นจริงๆสมัยพุทธกาลนะพระที่มาบวช ไม่มีองค์ไหนได้เรียน พระไตรปิฎกอะไรอย่างนี้หรอก ท่านฟังพระสูตรคนละพระสูตรสองพระสูตรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปลงมือทำมาบรรลุพระอรหันต์กัน ไม่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่เรา อ่านมากฟังมาก จริงๆอยู่ที่ลงมือทำให้ได้ทำให้ถูก ถ้าทำได้นะทำถูกแล้วทำให้พอ เราก็จะเข้าใจธรรมะ ทำให้ถูกก็ต้องถูกหลัก หลักของการปฏิบัติจริงๆก็มีเรื่องของ ศีลก็ต้องรักษา การที่เรารักษาศีลก็คือการปฏิบัติธรรม ขั้นต้น ในยุคที่ กิเลสมันรุนแรง <coughs> สติปัญญาเราไม่พอ